มาตอบคำถามน้องคนนี้นะครับ อ่างน้ำนี้ลึกหนึ่งเมตร ผมจะโยนลงไป มาดูกันว่ามันกันน้ำลึกหนึ่งเมตรได้ไหม ผมจะทิ้งไว้ก้นอ่างสามนาทีนะครับ แล้วค่อยเก็บขึ้นมา
A few moments later.
ครบสามนาทีแล้วนะครับ ผมจะลองวัดการเต้นของหัวใจ จะเห็นว่าเซ็นเซอร์สีเขียวๆทำงานปกตินะครับ กันน้ำลึกได้จริง ว่าแต่น้องอย่าลืมซื้อด้วยนะครับ ล้อเล่นนะไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ พี่มาทำคลิปให้ดูว่ามันกันน้ำได้จริงๆ ราคาที่ผมได้มาคือ ห้าร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ